ขอบคุณอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนนทพัฒน์สุขเลิศศิริครับ อายุ 18 ปีอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ มาถามประมาณ 1-2 เรื่องครับ ก็คือ ก็ ผลไม้อะครับ ที่เรากินนะครับ มันก็จะมีพวกแตงโมมะละกออะไรแบบนี้ครับ เรารู้สึกว่ามันก็หวานๆแล้วเราก็คิดว่า เราจะกินน้ำตาลเกินไหมแต่ละวันนะครับ แล้วเราก็กินข้าวเราก็กินประมาณ 1-2 จานด้วยครับ ต่อมื้อครับ เรากินประมาณ 2 มื้อต่อวันครับ ก็รู้สึกว่ามันจะกินน้ำตาลมากเกินไปหรือเปล่าครับ เราก็ขอสอบถามนะครับ ว่าน้ำตาล สำหรับการกินหนึ่งวันนะครับ น้ำตาลเราไม่ควรกินเยอะเท่าไหร่ครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากถามว่ามะนาวนี้ลิ้นร้อนหรือลิ้นเย็นครับ ก็ประมาณนี้ก่อนครับสาธุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ดิฉันกมลชนกทุมวงศ์ชื่อเล่นแหม่มชื่อทางธรรมใจพอเพียงกล้าจน อายุ 56 ปีเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลางสวนป่านาบุญสารจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่น้องนนท์ถามเรื่องผลไม้นะคะว่าแตงโมมะละกออะไรพวกนี้อ่ะกินเยอะไปไหมเพราะเขามีความหวานใช่ไหมคะแต่ให้ดูตัวเราอะค่ะว่าถ้าร่างกายเรารู้สึกสบายแล้วก็ใช่ก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนข้าวเนี่ยเขาก็จะเป็นแป้งซึ่งจะเป็นน้ำตาลต่อมาถูกไหมคะน้องนนท์มีความกังวลว่าถ้าผลไม้ด้วยแล้วก็ข้าวด้วยเนี่ยซึ่งเราก็จะกินเยอะตัวอาเองก็กินประมาณ 1-2 จานเหมือนกันนะคะแต่เราจะกินแค่มื้อเดียว ถ้าเรามีพลังชีวิตดี สดชื่นอย่างที่อาจารย์บอกว่าดัชนีชี้วัดของแพทย์วิถีธรรมก็คือสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกถ้าเรารู้สึกสดชื่นตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลเลยค่ะแต่ถ้าเป็นตามหลักการแพทย์วิถีธรรมแล้วเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน4 หรือ 5 ช้อนชาต่อวัน จำได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราคำนวณว่าผลไม้ซึ่งมีรสหวานแล้วเนี่ยแล้วมาเรื่องน้ำตาลอีกเรื่องในกับข้าวแล้วก็มาข้าวอีกน้องนนท์ตอนนี้รู้สึกสบายไหมคะ
ก็สบายครับ แต่ว่าบางทีรู้สึกว่ามันกลัวว่ามันเป็นกิเลสนะครับ ว่ามันจะหลอกเราหรือเปล่า ครับ
ให้ดูความสบายเป็นหลักเลยค่ะ
แล้วมีกำลังเต็มไหมคะ เพราะว่าทำนาด้วยนะพี่แหม่ม <laughs> น้องนนท์ถ้าทำนาได้น่าจะกำลังพละกำลังเป็นยังไงคะถ้าประเมินตัวเองอะค่ะถ้าเต็ม10ให้กำลังตัวเองเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเป็นปกติเต็ม10ครับ ก็ประมาณ8ครับ
โอ้ถ้าตัวเองมีกำลัง8นี่ก็ถ้ารับประทานอย่างนี้ได้8ก็โอเคแล้วนะคะ ความเบาตัวล่ะคะถ้าเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่คะ
เบาตัวมันก็ต้อง บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆครับบางทีเราก็จะรู้สึกมีกำลังครับมัน เราก็ยังแยกไม่ถูกครับบางทีมันอาจจะเป็นความขี้เกียจเราหรือเปล่าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ ครับ แต่ว่าความเบาตัว
นะคะ
ถ้าเป็นมื้อที่เราไม่ได้กินมากมันก็จะเบาตัวมากกว่าครับ
เราลองน้องนนท์ก็ลองประเมินดีไหมคะว่าโดยภาพรวมนะคะที่พี่แหม่มท่านบอกว่า ตัวชี้วัดว่าน้องนนท์เนี่ยรับประทานอาหารเพียงพอหรือเปล่าหรือว่ามันมากเกินไปหรือว่ามันน้อยเกินไปน้องนนท์ก็ดูที่ความมีกำลังนะคะสบายเบากายมีกำลังดูกำลังเป็นตัวหลักนะคะส่วนเรื่องการหนักเนื้อหนักตัวมันก็มีบ้างเช่นถ้าน้องนนท์ไปทำงานอะไรที่หนักๆแล้วเราไม่ได้มีการ warm up ก่อนหรือไม่ได้มีการ cool down ก่อนหลังจากออกกำลังกายเสร็จไม่ได้ยืดเส้นยืดสายก่อนบางครั้งมันก็อาจจะมีหนักเนื้อแล้วก็เมื่อยตัวบ้างอันนั้นเป็นธรรมดานะคะดูกำลังน้องนนท์เป็นหลักแต่โดยภาพรวมก็คือประเมินถ้ามันเต็ม10เราจะรู้ตัวเองดี ถ้าเราจะอยู่ที่ประมาณเกณฑ์คะแนนระดับไหนถ้าน้องนนท์ว่าอยู่ที่ประมาณ8อย่างนี้น่าจะถูกทางแล้วนะคะพี่แหม่ม
ดีแล้วค่ะ มีสงสัยอะไรอีกไหมคะน้องนนท์
นะคะ
ก็
ค่ะเรื่องผลไม้ไม่ต้องกังวลเลยอะค่ะเราก็ดูตามนั้นแต่อันหนึ่งก็คือเราจะไม่ทานอะไรที่ซ้ำๆซ้ำๆตลอดเวลาเนี่ยน้องนนท์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง แล้วก็เวียนเวียนเวียนไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูลักษณะของรูปร่างของน้องนนท์ก็ไม่ได้ดูว่าจะ เป็นอะไรที่โภชนาการเกินนะคะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
น้ำหนักก็ประมาณ50ปลายๆครับ
แล้วสูงอะคะ
170ครับ
อืม
10 กว่ากับ50ก็โอเคนี่คะ
วัดประมาณปีที่แล้วมั้งครับ
ตัวใหญ่อยู่นะ
พี่น้องท่านใดมีคำแนะนำอื่นเชิญค่ะ
เมื่อสักครู่น้องนนท์ถามเรื่องไอ้นี่อีกด้วยนะคะมะนาวติดร้อนหรือติดเย็นนะคะ
มะนาวเป็นฤทธิ์เย็นค่ะ
ครับ
เป็นฤทธิ์เย็นค่ะพอเข้าในร่างกายเราแล้วร่างกายเราก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นด่าง คือเราดูข้างนอกว่าเขาเป็นกรดใช่ไหมคะใช่ไหมคะแต่พอเขาเข้าในร่างกายแล้วร่างกายเราจะปรับเป็นฤทธิ์เย็นค่ะ
ต้องขอชมเชยน้องนนท์มากเลยนะคะน้องกุ้งคือท่านอายุแค่18แต่ว่าท่านเรียนรู้การอ่านกิเลสเรียนรู้การเป็นหมอดูแลตัวเอง <laughs> แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษคือดูแล้วคือน้องนนท์เป็นบุคคลตัวอย่างอะค่ะที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในทั้งมิติของจิตใจแล้วก็มิติของความอยู่รอดเลยนะคะ
ที่สำคัญนะคะพี่หมวย น้องมนเวลาเรียนเสร็จอะค่ะมีคำถามก็มาถามเนี่ยค่ะจะทำให้ได้ความรู้อีกอะค่ะ ตอนนี้นะคะมีพี่เมย์จะช่วยตอบน้องนนท์อีกไหมคะ
ซึ่งคำถามของน้องนนท์นะคะ ก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราทุกท่านก็ได้เรียนรู้ไปกับพร้อมๆกับน้องนนท์นะคะ ค่ะเรียนเชิญพี่เมย์ค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรขึ้นอยู่กับแรงที่เราใช้ไปไง บางทีถ้าเราใช้แรงถ้าเราใช้แรงงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอายุยังน้อยอยู่ ระบบเผาผลาญของร่างกายเนี่ยดีเนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้มีปัญหานะคะถ้าเราเบาสบายมีกำลังแล้วเราก็ไม่ได้กินเยอะเกินไปสังเกตว่าเรากินเยอะเกินไปมันจะเป็นยังไงคะคือถ้ากินเยอะเกินไปกินเสร็จแล้วเราก็จะง่วงนอน ถ้าเราง่วงนอนเนี่ยเราก็ดูเราก็ต้องดูอะค่ะว่าที่เราง่วงนอนเนี่ยเราทำงานหนักเราเพลียเกินไปไหมหรือว่า เราก็ยังไม่ได้ใช้แรงอะไรเกินไป ก็ยังไม่ได้เพลียมากอะไรเกินไปแต่พอเรากินแล้วเราง่วงนอนเนี่ยก็แสดงว่าอันเนี้ยเยอะไปแล้ว ถ้ากินสบายๆเนี่ยคือร่างกายก็จะสดชื่นและมีกำลัง กำลังก็จะ เต็มอยู่ค่ะแล้วก็คือดูแล้วไม่ได้ต้องกังวลเนาะก็คือสบายๆเพราะว่า ยังเป็นวัยรุ่นนะแล้วก็ยังใช้แรงกายแล้วก็ยังใช้กำลังได้เยอะระบบเผาผลาญของร่างกายก็ยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสบายๆเนาะ มาแค่นี้ถือว่าเทพแล้วนะน้องนนท์นี่แบบว่า คือถือว่าต้นทุนนี่เยอะกว่าพวกอาป้าป้า นะคะคือถือว่ามาเจอเร็วอ่ะคือมีอะไรเนี่ยแล้วก็ ตั้งใจเรียนรู้มากเลยอ่ะ ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญด้วยเลยนะคะเนี่ยก็เรียนรู้กันไปค่ะสาธุจ้ะ
ใช่ค่ะ
น้อง
เพราะว่าตอนป้าป้าอายุ18เท่าน้องนนท์ป้าป้ายังไม่รู้อะไรพวกนี้เลยอะค่ะ
น้องนนท์ได้รับคำตอบแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณน้องนนท์ค่ะที่มาถามคำถามดีๆนะคะ